ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสเลขที่ หนึ่งเจ็ดห้าสอง นะครับผมอ่านำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดมังคณายชัยยิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วท่านสขจีเสกวัฒนมงคลครับหรือพี่นิ่มพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับอันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับชุมชนสองร้อยห้องครับผมอ่าแล้วก็วันนี้ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้ คุณยายคุณยาย
แอล
คุณยายป้าแอลเนาะ
อืมยายแอลยายแอล
ยายแอลนะครับจินตนาขำหานะครับอายุแปดสิบสามปีนะครับแกป่วยติดเตียงเนื่องด้วยล้มกระดูกหักเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับผม ก็อ่าอายุมากแล้วแล้วก็ติดเตียงนะครับก็น่าน่าเห็นใจนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ครับผมรู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็เคสนี้เป็นเคสที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสองครับคุณเอ่อคุณป้าเป็นเคสที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสองพอดีครับแล้วก็วันนี้ได้นำแพมเพิร์สมาสี่สี่แพ็ค แล้วก็รถวีลแชร์อีกหนึ่งคัน รถเอ่อแพมเพิร์สนี่สี่แพ็คนี่ก็น่าจะใช้ได้ประมาณสี่เดือนสี่เดือนได้ก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปในยามโควิด สิบเก้า นี้ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับเดี๋ยวพี่ฉัตรก่อนแล้วนะครับเป็นประธานชุมชนนะครับผม
ครับผมขอขอบคุณเอ่อท่านสขจีเสกวัฒนมงคลและชมรมไอ้สองล้อใจบุญที่ได้นำแพมเพิร์สมาช่วยเหลือทางคุณยายทางไอ้ชุมชนของเราขอขอบคุณมากครับผม
อ่ะเอาสสในพื้นที่หน่อยครับผม
สวัสดีค่ะอสสอันนี้อยู่ในศูนย์สามสิบหกนะคะ บุคโลนะคะ เขตธนบุรีนะคะ ก็เป็นเคสที่ทางศูนย์สามสิบหกพยาบาลนะคะ ก็เยี่ยมบ้านอยู่ตลอดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่มาช่วย ให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้การเพิ่มแล้วก็รถเข็นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่ะพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยเป็นผู้ดูแลคุณยายนะ
เลย ครับผม
พี่หนุ่ยเป็นลูกเนาะ
อ่าครับผม
เอ่อ ขอขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะฮะ
ครับผม
อืม
อ่ะพี่เกมปิดเลย
ครับสุดท้ายนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับติดตามกิจกรรมดีๆแล้วก็โครงการดีๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาพี่ๆทุกท่านนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เออถ่ายยัง